สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาดูนะคะ โชคออกมาเที่ยวนะคะ ตรงที่ลานแสดงนะคะ ดูว่าเด็กจะดื้อไหม โอ้ที่นี่ที่ไหนครับ โชคบอกว่าที่นี่ที่ไหน เดี๋ยวเหนื่อยแล้ว <laughs> ดูเด็กเหนื่อย ดูเด็กเหนื่อย ไม่ต้องมายุ่งกับยายเลย ไปเลย ระวังลูกด้วย พ่อดาวดูขาลูก โซเซโซเซ เหนื่อยเต็มที่แล้ว โชคเหนื่อยแล้วบอมามีก็คัน คันทุกวัน เกาทุกวัน ถูทุกวัน เขาไม่ได้เว้าตะของดอก จะฟังเสียง มีเพื่อนเล่น <laughs> เจอเพื่อนเล่น ใครว่า ใครว่า <laughs> หยุดโชคหยุด หยุดโชคหยุด หยุด หยุด หยุดเลย หยุด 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 หยุดเลย อุ้ย
ที่อื่นเลยวะ
บ่ดื้อผมบ่เคยเห็นหน้าครับ ผมบ่เคยเห็นหน้าหยุดนะโชคโชคโชค
โอ้ยไม่เอาคลิปนี่
โชค
นี่ยังวะ
โชคครับโชคครับมันเขาบ่เคยเห็นหน้าโชคบ่เคยเห็นหน้าโชคบอกว่าใครไม่เขาไม่เคยเห็นหน้าหยุดเลยโชคหยุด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  โอ้ ไม่เคยเห็นหน้าผมไม่เคยเห็นหน้าผมไม่เคยรู้จักอะไรผมได้ไง คนแปลกหน้า <laughs>
อย่าดื้อไหม เฮ้ย
ไปกันต่อ โอ้ยังไม่เสร็จบอลูก มามียังเกาไม่เสร็จ มามียังเกาไม่เสร็จค่ะพ่อ
จุดพัดจุดพัด
เออเออไปชุดวัดก็ได้ ไปต่อชุดวัดกัน เดี๋ยวพามามีนะคะ ไปชุดวัด เล่นในลานแสดงกัน นะนะกล้วย แม่แม่โชคนะคะวิ่ง คนแปลกหน้าเข้าใกล้โชคไม่ได้นะคะคุณแม่
เอ้คุณบาทหรอกดู
เออเออ โชคจะเอาโชคจะเก็บโอ้โชคเก็บให้มามีไหมเก็บ
อันก็เราเก็บเก็บ
มามี
เก็บมวย เออเก็บนะ
โชคบอกว่าผมจะเตะเอง
เก็บ เออไอ้
มันเก็บแล้วแม่นถึกแล้วแหละ
เดี๋ยว
มาไปกันลองดู
เลือกงานแต่กลางมาดอกกลางมา
ไป จะได้ไหมมามีจะชุดบ้านได้ไหม โอ้ ลืมไปมามี ลองดูลูกเก่งเก่งเก่ง โชคอย่ากันหน้าแม่สิลูก มันอยู่หน้าอยู่กันหน้า เออเล่นทรายโชคเล่นทรายครับ ที่เล่นผมนะเนี่ยที่เล่นผมนะนี่มามีก็เล่นทรายดูมามีก็เตะนะคะคุณแม่เตะทรายเล่น อืม <laughs> บนสูง ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมหนึ่งสองสาม โอ้ เก็บอีกที <laughs> อยู่ขาอยู่ขาเก็บอีกทีหนึ่งเข้าไหม แต่หนูเก่งเลยเอาเก่งเลย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บให้เก็บให้ นี่เก็บเก็บลูกข้างหน้านี่เก็บอะนี่ลูก เก็บ เก็บ เอา หนึ่งสอง สาม ตั้งหลัก <laughs> ตั้งหลักเนาะนะคะแม่แม่ตอนนี้ แม่นไหมแม่นไหม โอ้ เก่งเอาอีกทีเอาอีกที เอาอีกทีลองดู โชคไม่เป็นไรโชคเก่ง โชคไปเก็บก่อนมาพี่ เอาอีกไหม เจ็บ ลูกลูกยังรู้จะเก็บอะนะฟ้า แล้วหนูทำไม อ่าหนึ่งสองสามลงนะลงลงหนึ่งสอง โอ้ ไม่ตรงเป้า ตรงเป้าอยู่เนาะแต่โดนแผ่นกระดาน ไม่นี่ลูกบอลนู่น เอาอีกใช่ไหม เอาอีกไหม เก็บลูกอีกที อีกที ตรงเป้าไหม เล็งดีๆ โอ้ถูกห่วงพอดี ยังไม่ตรงเป้านะคะแม่แม่ซ้อมให้ได้ดีที่สุด <laughs> ซ้อมให้ถึงที่สุดเลยเหนื่อยไม่เป็นไรเนาะโชคเนาะเก่งเก่งโชคก็เก่ง โชคร่วมด้วยช่วยกันสิครับ ไปเลยเอาอีกลูก เข้าไหม เก่งๆนะลูกเก่งๆ โอ้ คุณแม่เกือบลง <laughs> เกือบลงนะคะตรงเป้าอยู่นะคะแต่ไปหมุนรอบนะคะห่วงก็เลยไม่ลง โอ้ลง <laughs> ตรงที่แม่รักไม่ได้ให้ดูกลับลง <laughs> มาให้กำลังใจหน้ากล้องอามามีกลับลงนี่ลูกอยู่ตรงใต้ท้องเอาอีกไหม เก่งเนาะนะคะคุณแม่ <laughs> เวลาแม่รักมาถ่ายอยู่ตรงหน้านะกลับลงเสียดายมากเลยค่ะแม่แม่